ล่าสุดต้องเล่าข่าวตัวเองแล้วแหละพรุ่งนี้เออ
เราเขาตัวเองใช่ไหม
มีภาพหลุด
จริงๆไม่ใช่ภาพหลุดนะคะ พี่คนที่แพทไปเดินด้วยเนี่ยจริงๆแล้ววันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เราจะต้องนั่งประชุมเรื่องคลินิกนะคะแล้วเผอิญพี่เขาเนี่ยแพทรบกวนพี่เขาจริงๆที่จะให้มาช่วยดูเรื่องการตลาดให้กับคลินิกใหม่นะคะหมายถึงว่าดูใหม่อีกหนึ่งรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแพทไม่ค่อยรู้เรื่อง
เขาเป็นใครอะไร
เขาเป็นพี่ค่ะที่แพทรู้จักมา สองปีกว่าแล้วค่ะสองสองปีแล้วด้วยซ้ำแต่เผอิญว่าอาจจะ เอ่อเหมือนช่วงนี้แพทโสดมั้งคะ
อื
ก็เลยพลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วยอะไรอย่างนี้
ม คือเขามาดามใจหรือเปล่า
ไม่ใช่หนุ่มรู้ใจ
อ๋อ
คะ
คน
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะถ้าถ้าดามน่าจะดามไปนานแล้ว
ไปไปกันสองคนหรือว่า
สามคนค่ะใช่มีพี่อีกคนนึงที่เป็นเจ้าของอีกคลินิกนึงเขามาร่วมให้ข้อคิดเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
กับพี่คนนี้มีโอกาสจะพัฒนา
โอ้ คือระยะเวลาคือตอนนี้แพทก็ยังไม่ได้ ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบขนาดนั้นนะคะคือคิดคิดซะว่า ถ้าคุยแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่กันไปได้จะดีมาก
แสดงว่าตอนนี้เราคือปิดไปเลยไหม
ให้แค่พี่เหรอคะคนนี้คะให้แค่พี่เหรอคะคนนี้ แพทตอบไม่ได้เลยอะค่ะคือเขาเป็นพี่มานานมากแล้วจริงๆอะไม่ใช่เพิ่งมาคุยเลยเป็นพี่ที่เรา เวลาเราทำธุรกิจหรืออะไรเงี้ยเราจะปรึกษาเขามาโดยตลอดจนเราไม่รู้ว่า หรอไม่ไม่รู้สิว่ามันจะพัฒนาหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันมันความรู้สึกของพี่มากกว่า
เขามีท่าทีมาจีบไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่ไม่ไม่มีเลยดีกว่าก็เลยแบบมันคงไม่ไม่อะค่ะ
แสดงว่าสถานะคือให้เขาได้แค่พี่เท่านั้น
ณตอนนี้ค่ะ
ถ้ามาจีบก็ยังไม่เปิดใจเหรอคะ
ยังค่ะ
ตอนนี้หัวใจเป็นยังไงบ้าง
ทำไมเออ ดีค่ะ
มีใครเข้ามาบ้างไหมคะ
หัวใจดี มีคนคุยค่ะมีคนคุยแต่ว่าไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรมีคนคุยอะแต่ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้อะไรหนุ่มไทยหรือเปล่าคะ
ในวงการหรือเปล่าคะ
คะ
หนุ่มไทยหรือเปล่าคะหรือว่าต่าง
หนุ่มไทยค่ะหนุ่มไทย
ในวงการไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ไม่ได้แอนตี้นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่คนในวงการเป็นเพื่อนกันซะหมดไม่ค่อยมีใครแบบจีบเท่าไหร่ เจอก็เจอแต่คนเดิมๆ
คนนี้นี่คุยมานานหรือยัง คนนี้คุยมานานหรือยังคะ
คนที่คุยกัน
สักพักหนึ่งแล้วค่ะก็คุยจริงๆก็คุยกันไปเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะ
ใช่คนที่ขับรถเบนซ์มารับที่ อาร์ เอส ไหมคะ
อ๋อคนนั้นเพื่อนค่ะ
อ่า
ผิดละเออ
เป็นเพื่อนทำไมมารับอะคะ
อ๋อเขาอยู่แถวนั้นค่ะแล้วเผอิญวันนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นเลขาแพทเขาไม่ว่างเขาไปฮ่องกง ก็เลยวานให้เพื่อนมารับหน่อย
อืม